สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ยายดาวสิพามาเฮ็ดกับข้าวอีกละ พาเข้าครัวอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายดาวสิเฮ็ดเมนูอิหยังล่ะติ ติดตามได้เลยจ้า อันนี้ยายดาวกำลังฟักอันปลาร้าอยู่เนาะ ปลาร้าปลาสร้อย ฟักไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ก็เป็นไข่ไก่เนาะจ้ะ ยายดาวใส่ห้าฟอง ยายดาวก็สิเฮ็ดไข่ตุ๋นนั่นล่ะจ้า หรือบ้านโคราชยายดาวเรียกสะเออไข่ เครื่องปรุงสิมีตะไคร้ กระเทียม ใบมะกรูด หอมแดง บักพริกหั่นเนาะ สิใส่เครื่องปรุงนี่ลงไป สะเออไข่ใส่ปลาร้าสับ หรือว่าตุ๋นไข่ใส่ปลาร้าสับนั่นล่ะจ้า ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อพี่น้อง เข้ากันแล้วเราก็เอาปลาร้าที่เราสับไว้เนาะพี่น้องเนาะ มาใส่จ้ะ แต่ว่ายายดาวก่อนสิใส่ปลาแดกนี่ ยายดาวก็ใส่ขมิ้น ขมิ้นเราตำละเอียดเนาะ ใส่เพื่อหยัง ให้มันสีสันสวยงาม ยามมันเราตุ๋นไข่ออกมาแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสมุนไพรแบบคลังยาพร้อมนะ เฮ็ดกับข้าวยายดาวมักใส่ขมิ้นเด้ เฉพาะประเภทบางอย่างล่ะวะ แต่พูดถึงว่ามันก็ใส่ได้ซุแนวแหละ แล้วแต่ไผมักไผมักมันเนาะ ยายดาวนี่สิมีประจำบ้านไว้เลย ใส่ปลาแดกลงไปจ้า ปลาแดกนี่เฮาอย่าไปใส่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเค็มเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องซิมปลาแดกเฮาพร้อมว่ามันเค็มหลายบ่ มันนัวบ่ จั่งซี้นะ คนเข้ากันให้มันทั่วถึงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาบ่คนให้มันทั่วนี่ มันสิไปเกาะกันเป็นก้อน ต่อมาเราก็มาปรุงรสกันเลย ยายดาวใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย มักไผมักมัน กินเดือนละกิโลพะนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวสิมีดราม่าอีก คนไปเลยจ้า ตีไปมันเข้ากันเนาะ ยายดาวใส่แค่ผงชูรสเด้อจ้า รสดอกรสดี ซอสอิหยังนี่บ่ได้ใส่ เพราะว่ารสชาติมันสิเค็ม แล้วมันแบบโบราณเลยก็คือใส่แค่นี้แหละจ้า บ่ต้องไปแต่งกลิ่นแต่งหยังมัน แล้วก็บ่มีสูตรสอนเด้อพี่น้อง นี่เฮ็ดเสร็จแล้ว ตีเสร็จแล้ว ผสมเสร็จแล้ว หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ไป เอาลงกระทะ เตรียมตุ๋น นี่ ที่จริงยายดาวสิใส่ซึ้งก็ได้เด้อ แต่ว่ายายดาวบ่ใส่จ้ะ ยายดาวใส่แบบนี้เลย เติมน้ำไปหน่อยนึง แล้วก็วางในกระทะ แล้วก็ฝาปิด นี่แหละจ้ะ ปล่อยไว้มันก็สิเป็นประมาณจั่งซี้จ้ะ น้ำบ่เข้าเด้อพี่น้อง ปิดฝาไว้เลยจ้า แล้วมาเบิ่งกัน เวลาผ่านไป เพีย ไข่ตุ๋นข่อยพี่น้องกำลังฟูขึ้นเด้อจ้า สวยบ่ ปานเค้กพี่น้องเอ้ย น่ากินขนาด ปิดฝาไว้อีกก่อนจ้า ให้มันสุก นี่ ได้ที่แล้วพี่น้องจ๋า เป็นไดล่ะเนี่ย สะเออะไข่เด้งๆ ข่อย หรือว่าตุ๋นไข่ใส่ปลาร้าสับ นี่จ้า ผู้ใดเห็นคลิปยายดาวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า